สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายบ้านในตำบลท่าวังตาล อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ เป็นบ้านรีโนเวทใหม่พร้อมเข้าอยู่นะคะ ใกล้ตัวเมืองเชียงใหม่ค่ะ ห่างจากวงแหวนรอบสองมาเพียง เก้าร้อย เมตร ห่างจากสะพานป่างิ้ว-ป่าแดด สาม กิโลนะคะ ห่างสนามบินเชียงใหม่เพียง เก้า กิโลค่ะ บ้านหลังนี้ขายไม่แพงนะคะ เพียง หนึ่งจุดเก้าห้า ล้านบาท เหมาะสำหรับอยู่อาศัยสำหรับครอบครัวสมาชิกไม่เยอะนะคะ หรือสำหรับปล่อยเช่าก็ได้ค่ะ ในตัวบ้านมี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สร้างบนเนื้อที่โฉนด สามสิบห้า ตารางวาค่ะ มีพื้นที่ใช้สอย เก้าสิบหก ตารางเมตร ห้องนอนมาสเตอร์แถมเฟอร์นิเจอร์พร้อมเข้าอยู่นะคะ ตกแต่งไว้แล้วเรียบร้อย หลังนี้แนะนำนะคะ หากท่านใดที่กำลังมองหาบ้านเล็กๆนะคะ ใกล้ตัวเมืองเชียงใหม่ ราคาไม่แพง หากท่านใดที่สนใจสามารถนัดชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ และเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ